สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววรลักษณ์ สีเชียงสา จะมาอธิบายเกี่ยวกับนวัตกรรมทางการศึกษา ชื่อชุดฝึกทักษะ UNBOX บัตรคำ การจำคำศัพท์ภาษาจีน โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะคะ นวัตกรรมชุดฝึกทักษะ UNBOX บัตรคำ การจำคำศัพท์ภาษาจีน ใช้สอนในรายวิชาภาษาจีนนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม มีกิจกรรมย่อยในเล่มนวัตกรรมทั้งหมด สาม กิจกรรมด้วยกันค่ะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะคือกิจกรรมตัวเลขหรรษา โดยในนวัตกรรมชุดนี้นะคะเขาจะมีการสอนภาษาจีน โดยอ่านเป็นตัวเลขว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยในภาษาจีนเนี่ยเขาออกเสียงอย่างไรและอ่านอย่างไร แต่ก่อนที่จะมีการสอนต้องมีการทดสอบโดยให้ทำใบกิจกรรมนะคะ เป็นใบกิจกรรมก่อนเรียนให้เด็กๆโยงเส้นนั่นเองนะคะในชุดกิจกรรมนี้เนาะแล้วเขาก็จะมีแบบประเมินกิจกรรมนะคะก่อนเรียน จากนั้นเขาถึงจะเริ่มมีการสอน ออกเสียงภาษาจีนนะคะ ว่าตัวเลขแต่ละตัวเนี่ยมันอ่านอย่างไรในภาษาจีน จากนั้นในชุดกิจกรรมนี้เขาจะมีใบกิจกรรมให้เด็กๆทำหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วนะคะ และมีการประเมินหลังเรียนอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะคะ กิจกรรมที่สองนะคะก็คือเรื่องของเก็บผลไม้ เป็นการสอนภาษาจีนในเรื่องของผลไม้ว่าผลไม้เราเรียกเป็นภาษาจีนเนี่ยเราจะเรียกว่าอย่างไร คล้ายๆกับกิจกรรมแรกเลยนะคะ ก็คือมีแบบกิจกรรมทดสอบก่อนเรียน แล้วก็มีการประเมินก่อนเรียน จากนั้นถึงจะมีการสอนตามลำดับขั้นตอน พอเริ่มเรียนเสร็จปุ๊บก็จะมีการประเมินหลังเรียนนะคะ โดยให้เด็กทำแบบกิจกรรมทดสอบหลังเรียน และมีการประเมินโดยใช้แบบประเมินนั่นเองนะคะ ถึงจะไปขึ้น step ที่สาม โดยใช้กิจกรรมที่สามในนวัตกรรมชุดนี้นะคะ กิจกรรมที่สามนะคะ ครอบครัวของฉัน จะมีการทำใบกิจกรรมก่อนเรียน และมีการประเมินก่อนเรียนนะคะ เหมือนกับกิจกรรมที่หนึ่งและกิจกรรมที่สองที่ได้อธิบายผ่านมานะคะ จากนั้นถึงจะมีการเริ่มสอนภาษาจีนเกี่ยวกับคำศัพท์ครอบครัวของฉันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายพี่น้องภาษาจีนเราเรียกว่าอย่างไร เมื่อสอนเสร็จแล้วถึงจะเริ่มให้นักเรียนทำใบกิจกรรมหลังเรียน และมีการทดสอบหลังเรียนตามลำดับขั้นตอนค่ะ การวัดและประเมินผลในนวัตกรรมชุดฝึกทักษะ UNBOX บัตรคำ การจำคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ มีการวัดและประเมินผลด้วยกันทั้งหมด สาม ระดับด้วยกันนะคะ เริ่มจากระดับที่สาม ระดับที่สามเนี่ยนักเรียนจะต้องได้คะแนน แปดถึงสิบ คะแนนจะอยู่ในระดับที่ดีนะคะ ส่วนระดับที่สองเนี่ยนักเรียนจะต้องได้คะแนน หกถึงเจ็ด คะแนนนะคะ หมายถึงพอใช้ และระดับสุดท้ายคือระดับที่หนึ่ง นักเรียนได้คะแนนต่ำกว่า หก คะแนนนะคะ ก็คืออยู่ในเกณฑ์ปรับปรุงนั่นเองนะคะ ซึ่ง การที่เราจะวัดและประเมินผลเนี่ย เกิดจากการเก็บรวบรวมข้อมูลแบบบันทึกประมวลผลนะคะ หรือที่ให้เด็กๆทำตอนก่อนเรียนและหลังเรียนนั่นเองนะคะ จากนั้นก็เอามาวิเคราะห์ตามระดับเกณฑ์คะแนนที่ได้ตั้งไว้นั่นเองค่ะ ค่ะ จากการอธิบายรายละเอียดข้างต้นนะคะ เกี่ยวกับนวัตกรรมทางการศึกษาเรื่องชุดฝึกทักษะ UNBOX บัตรคำการจำคำศัพท์ภาษาจีนนะคะ ก็มีรายละเอียดสรุปคร่าวๆดังที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะสำหรับครั้งนี้ดิฉันนางสาววรลักษณ์ สีเชียงสา ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ